การละเมิดการใช้ไฟฟ้ามีความผิดตามกฎหมาย การละเมิดการใช้ไฟฟ้าหมายถึง การกระทำใดๆโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ต่ออุปกรณ์ระบบการจ่ายไฟฟ้า และหรือมิเตอร์ และหรืออุปกรณ์ประกอบมิเตอร์ และหรือเครื่องหมายหรือตราของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และหรือการต่อไฟตรงโดยไม่ผ่านมิเตอร์ และหรือการละเมิดการใช้ไฟฟ้ากรณีอื่น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงขอความร่วมมือมายังผู้ใช้ไฟฟ้า หากพบการกระทำดังนี้ บุคคลใดมาติดต่อหรือแอบอ้างว่าเป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อรับจ้างดัดแปลงมิเตอร์ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า แอบลักขโมยสายไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทันที หรือแจ้ง หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Call Center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอให้ผู้ใช้ไฟฟ้าอย่าหลงเชื่อ เพราะนอกจากจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้ว ยังต้องเสียค่าปรับและค่าอุปกรณ์ไฟฟ้าตามระเบียบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตามกฎหมาย รวมทั้งอาจถูกงดจ่ายกระแสไฟฟ้า และยังถูกดำเนินคดีทางแพ่งและอาญาอีกด้วย